สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมอตาลจะมาเปิดการ์ด สิบสี่ ข้อความจากเขาส่งถึงคุณกันนะคะ เรามาดูว่าคนคนนั้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากส่งอะไรถึงคุณและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมีสติทุกครั้งนะคะ เวลาเราอ่านหน้าการ์ดทาโร่กันนะคะ หรือแม้กระทั่งการ์ด Oracle เนาะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงโดยรวม ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักเข้ามาค่ะ ทักเข้ามาไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ จะมีรายละเอียดในการติดต่อเป็นบ้านเขียวนะคะ ทักเข้ามาได้ อ่ะ เรามาดูข้อความแรกเขาบอกว่าอะไรเอ่ย อ่า คุณเข้ามาใกล้ มากๆนะคะ คือเป็นคนที่พิเศษอะ เป็นคนที่เขาไม่คาดคิดว่าจะตกหลุมรักจะชอบนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ ไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาง่ายๆนะคะ นะ ไม่ค่อยเปิดรับ เอ่อ ความรักเนาะ หรือใครเข้ามาในชีวิตมากๆนะคะ อ่ะ เรามาดูใบต่อไปเขาบอกว่า อืม เขาหลงใหลคุณค่ะ เขาปลื้มคุณนะ คนคนนี้หลงใหลคุณ ปลื้มคุณมากค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ อีกหนึ่งใบเขาบอกว่าเขารู้นะคะ เวลาคุณโพสต์ลงสื่อโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ใดๆนะคะ แม้กระทั่งแคปชั่นใดๆที่ผ่านเพลงนะคะ เขารู้ว่าเขา คุณน่ะส่งถึงเขาใช่ไหมเอ่ย อ่ะ ไม่รู้นะ ไปดูที่ชีวิตจริงนะคะ เขา ไม่โต้ตอบเมื่อมีใครถามถึงคุณหรือเอ่ยชื่อคุณนะคะ ค่อนข้างมีมาดมีฟอร์ม เก๊กหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยพูด เรื่องส่วนตัวให้ใครได้ฟังนะคะ สำหรับคนคนนี้ ใบนี้เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ หรือถ้าใครที่อยู่ในช่วงที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ก็พยายามเบี่ยงเบน ไม่พูดถึง ไม่เคลียร์ ไม่อะไรเลยนะคะ เพราะว่า อาจจะแบบไม่ยัง ยังไม่อยากจะยอมรับความจริงนะตอนนี้นะ ก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมา เบี่ยงเบนประเด็นในเรื่องที่แบบผิดใจกันนู่นนี่นั่นนะคะ สำหรับบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ใบนี้เขาบอกว่าเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยค่ะ มีคุณอยู่ในห้วงความคิดความรู้สึกเลยนะคะ คนคนนี้เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยค่ะ อ่ะ ใบนี้เขาบอกว่าเขาหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะให้อภัยเขากับสิ่งที่เขาทำกับคำพูดที่เขาพูดทำร้ายจิตใจหรือละเลยความรู้สึกหรือละเลยคุณนะคะ แค่อยู่ใกล้ๆคุณก็ทำให้เขาแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้เนาะ ทำอะไรไม่ถูกนะคะ อาจจะเป็นคนในลักษณะที่แบบว่าเขาปลื้มคุณนะ เขาชอบคุณนะ อยู่กับคุณ อยู่ใกล้คุณ แล้วก็พยายามแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มันยุ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ มาค่ะ เขาหวังว่าเขาจะสามารถกลับคำพูดเขาได้นะคะ อันนี้เหมือนเป็นการ์ดขอโทษเนาะ กับสิ่งที่เขาพูดไป กับสิ่งที่เขาทำไปนะคะ กับสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะขอโทษแล้วก็ ไม่น่าทำเลยอะนะคะ มันเป็นความรู้สึกประมาณนั้นอะนะ เอ่อ จังหวะเวลาของเรามันไม่ตรงกันเลยค่ะ timing bad คือเวลาว่างมีให้กันน้อยมาก เวลาวันหยุดก็มีให้กันน้อยมากนะคะ อยากจะหาช่วงเวลาจังหวะหยุดยาวอาจจะเป็นสิ้นปีนี้ก็ได้นะ ปี สิ้นปีนี้ปีใหม่นี้นะ อยากมีช่วงเวลาแบบดีๆกับคุณนะคะ คนคนนี้ และเขาบอกว่าเขาต้องการคุณค่ะ คนคนนี้ยังคงต้องการคุณอยู่ตลอดและอยู่เสมอนะคะ อีกสองใบสุดท้ายเขาบอกว่า คนคนนี้สำหรับบางคนที่ใครยังไม่ได้เป็นอะไรกัน สถานะยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่ได้พูดความรู้สึก คนคนนี้ปิดบังความรู้สึกที่มีต่อคุณค่ะ เขาอาจจะชอบคุณมาก หลงคุณมาก ปลื้มคุณมาก แต่ก็ยังไม่ได้พูดความรู้สึกออกมา เป็นคนปากแข็งปากหนัก หรือบางคนก็เป็นคนในลักษณะที่ขี้อาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกความรู้สึก เพราะว่ากลัวค่ะ กลัวคุณปฏิเสธ กลัวคุณไม่ตอบตกลง กลัวคุณไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเขานะคะ ก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนแข็งๆ ไม่ค่อยพูด แล้วก็นิ่งๆอะนะคะ อืม แต่ก็ความรู้สึกที่มี มันเป็นยังไงนะ ใบสุดท้ายเขาบอกว่า I love you ค่ะ รักคุณนะ ชอบคุณนะ บางคนก็เป็นในลักษณะที่แบบปลื้ม หลงไหล ชอบ เออ บางคนก็รักมาก อยากบอกรักค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รับการบอกรัก คนคนนี้จะมาบอกรักคุณนะคะ ว่าเขาชอบคุณมากนะคะ สุดท้ายท้ายสุดไหมเอ่ย เออ ใบนี้เราพูดกันยัง น่าจะใบที่ สิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะแชร์ข่าวดีกับคุณ บอกข่าวดีกับคุณเร็วๆนี้ และเป็นเรื่องแอบใบตะกี้หรือเปล่าที่เราพูดถึงกันนั่นก็คืออะไรคะ สารภาพรัก ใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็จะได้นะคะ จากคนคนนี้แหละนะ หรือใครที่คบกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว หมอตาลเชื่อว่าคนคนนี้มีข่าวดีในเรื่องของงาน มีข่าวดีในเรื่องของอาชีพ มีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ที่จะมาบอกคุณเร็วๆนี้นะคะ และนี่คือ สิบสี่ ข้อความที่ใครคนนั้นอยากฝากถึงคุณนะคะ ผ่านการ์ดข้อความวันนี้นะคะ หมอตาลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะคะ กดหัวใจกันไว้นะคะ กดไลค์กันไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อจากนี้ที่หมอตาลนำมาฝากกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ Enjoy นะคะกับคลิปอย่าเครียดอย่าซีเรียสจนเกินไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย